บ้านสวนอารัตนัทพานิชหลังจากออกช่องเจ็ดไร้ภรรยาว่าศาสนาปิดการภรรยาเพราะศาสนากะกันกันบ้านสวนนัทอาธาพานิชและหลังจากออกจากช่องเจ็ดใช้ชีวิตที่อยู่อย่างสุขสบายและเป็นนักแสดงอิสระที่ไม่ค่อยได้เห็นรูปและใครๆก็ว่าหมดสัญญากับช่องเจ็ดแล้วแต่หมายหลายปีแล้วแต่สำหรับของนักแสดงหนุ่มอย่างอานัทณพานิชนั้นซึ่งเจ้าตัวนั้นก็บอกว่าไม่คิดเซ็นสัญญากับช่องไหนเลยแต่ตอนนี้ก็กลับมารับงานได้ทุกค่ายเลยค่ะทุกช่องแต่ช่องเจ็ดก็ป้อนงานในเรื่องเรื่อยๆใหม่เรื่อยๆนอกจากนี้ก็ยังเผยธุรกิจที่น้ำดื่มไปด้วยกันดีและเตรียมที่จะขยายโรงงานต่อไปตอนนี้ก็ทำธุรกิจและเดียวกันกับน้ำดื่มนะครับและก็ซึ่งก็ได้โชคดีที่ได้น้ำดื่มเป็นเหมือนจังหวัดชัยศรีมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลามีผลงานกับคนเรื่องที่โควิดเท่าไหร่แต่ก็ยังขายได้ทุกวันเรื่อยๆอยู่และน้ำดื่มก็เป็นคุณภาพดีแต่เราราคาไม่แพงก็ยื้อยุดที่ระดับถึงทำได้ถึงสองปีแล้วและแล้วระดับนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆและผมก็ร่วมทำธุรกิจรุ่นน้องที่รู้จักกันมาตอนนี้ก็เริ่มมีขยายโรงงานนะครับจริงๆแล้วอยู่เดิมและเส้นทางการละครหัวเราะเราก็ยังดูพื้นที่แถวๆนั้นก่อนนะครับแล้วเราก็ยังมีขยายไปเรื่อยๆตามที่จังหวัดต่างๆบางก็เริ่มจะขยายไปใหญ่ในโรงงานก็ต้องมีการตรวจเช็คกันก่อนรายละเอียดพนักงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติเยอะหัวเราะและก็จะมีการเตรียมตรวจและต้องการตามมาตรฐานตามกฎหมายนะครับ ส่วนผลงานก็มีคนติดต่อมาครับหัวเราะแต่เราก็ต้องดูแลตัวเองนี่แหละเพราะว่าโรงงานก็อยู่ในพื้นที่เลี้ยงจริงๆแต่ตอนทำธุรกิจต่างคนต่างมีการแข่งขันสูงครับแต่ผมก็มีเชื่อว่าของกะราคาเราก็มันก็ไม่สูงมากแต่เราก็ทำขายตามมาตรฐานได้ขายส่งเราก็ไม่ได้มีหน้าร้านแต่เราก็มียื้อมัวแต่ว่าช้าปป้อนขายแต่ก็คือว่าเราไปได้ดีคือเราก็เร็วมากค่ะสิบสองปีคือพอใจอยู่นะครับบอกเลยว่าไม่แพลนงานแต่งงานเพราะว่าเราก็ติดเรื่องการศาสนาแต่ความรักมันไม่ได้โฟกัสเลยนะครับไม่รู้ว่าได้แต่งงานหรือเปล่าแต่หัวเราะมันก็มีหลายเรื่องแต่หลายศาสนาที่ผมด้วยนั่นเองผมก็ใช้ชีวิตไปก่อนและเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแต่ก็มีคุยกันแล้วลุยๆกันนะครับแต่ก็ยังไม่มีและได้ขึ้นว่าเป็นแต่งงานหรืออะไรอย่างไรนั้นก็ต้องดูไปก่อนเรื่อยๆแต่ผมก็เป็นเป็นคนรักอิสระภาพและมีมีโลกในส่วนตัวนิดนึงหัวเราะผมก็เป็นคนคุยคนมาไร่สักพักหนึ่งแล้วแต่ก็ปรับประมาณถึงหนึ่งหรือสองปีที่เข้ามาเข้าใจกันอีกประมาณถ้าจะเลย สี่สิบห้า ก็คงไม่แต่งแล้ว และก็ขอรอไปก่อนหัวเราะ เราก็จะแต่งจริงๆ แต่ผู้หญิงเขาก็ยังต้องมาเตรียมและศาสนาเรา เราก็ต้องเข้าศาสนาเรา มันก็ต้องยกสำหรับเขา และก็ค่อยๆไป ไม่ไปไปดีกว่า ปัจจุบันหนุ่มอานั้นก็อายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว แล้ว